กราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเพลงและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับผมนายมารวยนะครับนะแล้วก็วันนี้ผมจะพามานะครับสร้างเพจนะสร้างเพจใหม่กิ๊กแล้วก็ยิงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาโคลนบัญชีโปรไฟล์ด้วยนะก็มันเป็นเฟซเขียวใหม่ล่าสุดเลยนะใหม่คลิกแกะกล่องเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเช็คเครดิตให้ดูแล้วนะบัญชีแต่ละบัญชีนี้คือแบบยิงแค่แค่หลักพันอ่ะเออหลักพันแบบห้าสิบ ห้าสิบยูโรนะครับแล้วก็พันเจ็ดแค่นั้นเองนะครับเป็นบัญชีใหม่กิ๊กเลยนะครับเป็นแบบเขียวปกตินี่แหละอ่ะ เดี๋ยวผมจะมา พามาดูนะครับว่าสร้างเพจนะเราจะสร้างเพจแล้วยิงเลยเนี่ยมันยิงได้ไหมนะครับนะหลายๆคนก็ เอ๊ะทำไมมันต้องไปซื้อเพจแพงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยิงงี้เลยได้ไหมมันก็ยิงได้นะยิงเสร็จใช้เสร็จก็ทิ้งเลยเลยนะครับประมาณนี้นะพอได้ลูกค้าแล้วก็ทิ้งเลย ใช่ไหม อ่ะถ้าเกิดว่าใครยิงแบบว่าเป็นเพจหลักประจำก็ก็ก็ต้องแบบเออวิธีกู้วิธีอะไรก็ต้องมีแหละนะเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวค่อยบอกผมจะบอกไปทีละทริค นะครับว่าวิธีสร้างสร้างไงเดี๋ยวผมโคลนบัญชีโปรไฟล์ก่อนนะครับ บัญชีโปรไฟล์เนี่ยเราโคลนเพื่ออะไรนะเพื่อแบบเอาไว้ใช้งานอะ เราไม่อยากใช้เฟซจริงเนี่ยเราอยากใช้โปรไฟล์ในการ ทำนู้นทำอันนี้อะไรเงี้ยเออเราใช้อันนี้ก็ได้นะมันสามารถทำได้นะครับหลายๆคนนี่ยังไม่รู้นะว่ามันมันโคลนได้ มาโคลนตามได้เลยนะครับใครอยากโคลนก็โคลนไปเลยนะจ๊ะ ในหนึ่ง user เนี่ยมีสองอันนะอืมใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเลือกรูปก่อนนะครับ เอาอะไรดีวะใส่แม่งตัวเนี้ย อืมเป็นไงล่ะอย่างเท่ นะใส่มันใส่ตัวหลักเข้าไปก่อนนะ จืดจืดจืด ใครทำตามไม่ทันก็สกอร์ดูได้นะครับนะหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้ ไอ้บางคนก็ถามเลยนะไอ้ตัวเขียวๆไว้เช็คเครดิตอะมันมันเป็นโปรแกรมอะไรล่ะครับโอ้โห นะทักมาถามเลยนะใต้คอมเมนต์นะครับมีคนสงสัยเยอะนะครับไม่ต้องสงสัยเยอะถามได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปเอาไปดาวน์โหลดใช้งานกัน นะครับมันสำคัญไหมมันก็สำคัญแหละนะครับในการเอามาสร้าง ad โฆษณาโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้อยู่แล้วนะครับเผื่อเราไปซื้อบัญชีมาเราโดนเขาต้มเขาบอก no limit แต่ที่ไหนได้บัญชีแค่เก้าพันหมื่นสองอะไรเงี้ยเราก็รู้นะ เออหรือบัญชีแดง เออมันก็ส่งมามันเช็คได้นะว่ามันแดงมันเหลืองมันเขียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูได้ตรง ad ad ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ ใครอยากรู้โปรแกรมอะไรก็คอมเมนต์มาถามเลยนะครับก็อย่าลืมกด กระทืบไลค์ผมด้วยนะกดกระทืบไลค์ไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสับตะไคร้หน้าบ้านด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด็ดๆนะฮะ นะเสร็จแล้วนะครับบัญชีโปรไฟล์นะผมโค้ดมาไว้แล้วนะเอาไว้ใช้งานนะ นี่เป็นไงรูปเมียวๆนะฮะ นะมาดูนะครับบัญชีนี้ที่ผมบอกนะ กดเข้าไปเลยปั๊บนี่เห็นไหม ตัวแรกนั่นคือจำนวนเงินที่เราใช้ไปนะครับนะ ก็ยังไม่ได้ใช้ขาวโพลนเลย นะเดี๋ยวมาสร้างเพจเลยนะครับ กดสร้างเพจเอากดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับมันต้องไปสร้างเพจบัญชีหลักโอ้ยไปละสมองสมอง กดบัญชีหลักนะครับแล้วก็ถึงจะสร้างเพจได้บัญชีโปรไฟล์ไปไว้ใช้งานอย่างอื่นนะเดี๋ยวมาบอกว่าใช้ยังไง นี่เลยนะครับ สร้างเพจแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเพจของหวาน กดมีแต่เพจของหลายทั้งนั้นของหวานเว้ย นั่นแหละใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นบ้านดีกว่านะใส่เป็นบ้านคิดอะไรไม่ออกนะอยู่บ้านก็ใส่บ้านนี่แหละ อืมอันนี้ออกแบบตกแต่ง ใส่เข้าไป ตกแต่งนะครับไอสิไอเพจใหม่นี้ก็ มันสามารถใช้งานได้เลยนะครับเราต้องทำตามขั้นตอนของมันนะมันให้กรอกอะไรเราก็กรอกนะครับตัวไอที่เนี่ยไอตัวที่ว่าตำแหน่งอะไรเงี้ยจะกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไม่สงวนสิทธิ์นะครับผมก็ข้ามไปได้เลยนะกดเปิดใช้งานตลอด ใส่โปรไฟล์เข้าไปนะครับ จึง แล้วก็ใส่หน้าปกเข้าไปนะครับ เทาไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนรูปใหม่ดีกว่านะ ใส่ไปละ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกัน ตอนสร้างเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะ อันนี้ก็ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอมันหมุนติ้วๆติ้วๆไปนะ ก็กดข้ามไปก็เชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญนะต้องเชิญด้วยนะถ้าไม่เชิญปุ๊บ Facebook มันจะมองแบบว่าเราเป็นบอทนะฮะ ใส่ไปเลย ก็กดถัดไปนะครับแล้วก็ปิดอีเมลแจ้งเตือนไว้นะ เผื่อไปยิงแอดเสร็จลูกค้าทักนี่มันแจ้งผ่านเมลเลยนะติ้งติ้งติ้งทั้งคืนเลยนะ เราต้องปิดไปด้วยนะครับ นะรอมัน reload น่าเสร็จแล้วนะครับก็เนี่ยเป็นไงคุณภาพมันก็ ดีนะครับถือว่าดีนะครับเห็นไหมเสร็จแล้วคุณภาพมัน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เปลี่ยน รูปโปรไฟล์ก่อนนะ มันจะดูเทาๆไปนะเปลี่ยนดีกว่านะครับ ใส่ไปเลย อืม เรียบร้อยนะขออนุญาตน้องคนนี้ด้วยนะครับเอาเป็นตัวอย่างนะครับผมไม่ได้ไปทำเสียหายแต่อย่างใด ผมแค่มาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะ เผื่อเพื่อนๆจะไปทำตามก็ได้นะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็นี่ถึงสำคัญแล้วนะครับก่อนที่เราจะเอาไปยิงอย่างอื่นนะเราต้องยิงแบบ บ้านๆไปก่อนนะครับยิงแบบให้ Facebook มันรู้ก่อนนะว่าเพจของเรานั้นน่ะจะเอาไปยิงแอดนะ อืมเราก็ยิงไปก่อนเล่นๆนะเดี๋ยวใส่โปรไฟล์อย่าไปใส่เทาจ๋าล่ะนะผมรับรองได้เลยนะครับว่าแป๊บเดียวบินแน่นอน ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับสุดคุ้มใส่ไปเลยแค่นี้แหละ โพสไปก่อนนะจึบ นี่เลยสุดคุ้มนะครับแล้วก็โพสเลยนะฮะ โพสต์ไปเลยนะ นี่แบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วเราก็ไปยิงโฆษณากันได้เลยนะ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณา จืดนะ ปึ้งมาแล้วนะฮะ refresh ทีนึง ชึบ อ่า ได้ละ อันนี้การยิงโฆษณานี่สำคัญเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะยิงนะครับ เราต้องมาเช็ค limit ของเราก่อนนะ limit ในบัญชีนี้อยู่ได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ ก็กดไปที่นะ การเรียกเก็บเงินนะ ไปการเรียกเก็บเงินก่อนเลย หลายคนตกมาตายเพราะตรงนี้แหละนะทำไม ad ไม่วิ่งวะทำไมมันไม่กินเงินนี่ไง ก็ไม่เช็คไง เออ นี่กดกำหนดวงเงินก่อนนะครับ เพราะว่าบัญชีเราเราไม่กำหนดวงเงินเนี่ย Facebook มันก็ไม่ทำงานให้เรานะ ใส่ไปเลยนะครับ หนึ่ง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 นะ ใส่เข้าไป ปึ๊ก เนี่ยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผูกบัตรนะครับ ไอ้ผูกบัตรเนี่ยผมเดี๋ยวจะมาบอก trick ต่อไปนะครับ ว่าผูกยังไงทำให้บัญชีไม่แดง limit ไม่ลดนะครับ แล้วก็ผูกแล้วยิงได้เลยนะครับ หลายๆคนก็หัวเสียกับตรงผูกบัตรนี่แหละ ผูกปุ๊บบัญชีแดงปั๊บ หรือไม่ก็ limit ลดปุ๊บนะ มันก็กลายเป็นเรื่องแบบไอ้ที่เราแบบ ตกมาตายเยอะนะ อ่ะ ถึงต่อแล้วครับต่อ เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาแล้วก็กดสร้างแคมเปญได้เลยนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Advanced ด้วยนะ หนึ่ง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 นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ เราจะยิงเป็นแบบข้อความน่านไง เพจเราขึ้นแล้วเห็นไหมครับเออใส่เข้าไปที่เพจเราเลยนะ เพจที่สร้างเมื่อกี้ ก็เลือกนะ อันนี้จะเลือกเป็น เลือกเป็นอายุนะครับ ที่แบบ อ่าทำไมถึงเลือกอายุแบบถี่ๆนะ เพราะว่าถ้าเราเลือกอายุห่างเกินไปนะครับ แอดเรามันก็จะเหมือนหว่านแห แบบแหใหญ่นะ จะได้ปลานิดนึง อ่ะ ใส่ตามได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะ ผมจะทำให้ดูแบบคร่าวๆ ยังไม่เจาะลึกในเรื่องนี้มาก จุดไคลแม็กซ์ของเราก็เนี่ยถึงละนะ ก็กดอันไหนไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองค่าแอด หลายคนบอกว่าแม่งส่งไปไหนก็ไม่รู้ ส่งไปไม่มีคนเลย เออ แม่งก็กินเงินเอา กินเงินเอานี่แหละ ที่ไหนได้เราไม่ได้เซตให้มันดีนะ ต้องเซตด้วยนะครับ อ่ะ ไปถึงนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราโพสต์ไปตะกี้นะครับ นะ เลือกโพสต์ที่เราโพสต์ไปตะกี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นปุ่มนะครับ เปลี่ยนเป็นปุ่มแบบส่งข้อความนะครับ แบบนี้ อัปเดตปุ๊บ เห็นไหม เขียวนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้จบเลย เห็นไหมครับ ก็กดรันโฆษณาได้เลยนะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่านะครับ อันนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตให้ฟังใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วย วันนี้ก็มารวยขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับผม